สวัสดีค่ะ MoBYe จากค่าย Love Is ค่ะ
ใจฟูทุกครั้ง ที่มองหน้าเธอ แค่เพียงได้เจอก็อารมณ์ดีไปทั้งวัน ใจฟูทุกครั้ง ที่เราใกล้กัน การได้รักเธอมันดีจริงๆ ขอบคุณนะที่เกิดมาให้รัก วันที่เหนื่อยไม่ไหว ฟังเสียงเธอก็หาย รู้หรือเปล่าเธอเป็นความสบายใจของฉัน ดีทุกอย่างแบบนี้ ไม่หลงยังไงไว้ อยากให้เธอได้รู้รักเธอมันง่ายแค่ไหน เธอโคตรน่ารักเลย ใจฟูทุกครั้ง ที่มองหน้าเธอ แค่เพียงได้เจอก็อารมณ์ดีไปทั้งวัน ใจฟูทุกครั้ง ที่เราใกล้กัน การได้รักเธอมันดีจริงๆ ขอบคุณนะที่เกิดมาให้รัก วันที่เหนื่อยไม่ไหว ฟังเสียงเธอก็หาย ก็จะปรับชีวิตเธอ ไม่ได้แล้ว เธอโคตรน่ารักเลยพบกัน ใจฟูทุกครั้ง ที่มองหน้าเธอ แค่เพียงได้เจอก็อารมณ์ดีไปทั้งวัน ใจฟูทุกครั้ง ที่เราใกล้กัน การได้รักเธอมันดีจริงๆ ขอบคุณนะที่เกิดมาให้รัก การได้รักเธอมันดีจริงๆ ขอบคุณนะที่เกิดมาให้รัก
อ่ะขอแนะนำตัวอีกสักรอบนะคะ สวัสดีค่ะ MoBYe จากค่าย Love Is ค่ะ บอกเลยว่าเกร็งมาก ร้องผิดด้วย อุ้ยสวัสดีทุกคนชาวสยามพารากอนทุกๆท่านนะคะ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะคะ ก็ตื่นเต้นมากดีใจมากที่ทุกๆคนมาหากันเยอะมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนมากันตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย ห้างเปิด นอนนี่หรือเปล่า เอารู้ได้ยังไงด้วย โอเคค่ะวันนี้นะคะ ก็ตื่นเต้นมากถ้าใครร้องเพลงไหนได้เนี่ยช่วยกันร้องด้วยนะคะ เพลงที่จบไปเมื่อสักครู่เนี่ยชื่อเพลงว่าใจฟูทุกครั้งที่เห็นหน้าเธอนั่นเองนะคะ ฉันลองฉันพูดถูกไหมเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีใครรู้ <laughs> ฉันรู้ โอเคค่ะ ก็เพลงนี้ความหมายดีมาก เพราะว่าดีใจมากที่ได้เจอกับทุกคนนะคะ โอเค เราไปต่อกันเพลงต่อไปกันเลยดีกว่า เพลงนี้ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะร้องได้นะคะ โต๊ะริมค่ะ
แค่ผ่านมาเพียงสบตา
เก่งมาก
เหมือนหัวใจ ลอยหลุดไป เธอฆ่าคนด้วยสายตาเพียงแค่เธอนั้นมองมาไม่ปลอดภัย แม้อยู่ไกล สักเท่าไร เหมือนว่าโดน ดึงดูดไป โอ้หากให้เขาไปใกล้นานก็ยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว แค่อยากจะรู้จักก็เธอดันน่ารักซะซาแก่ใจ พบกัน เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริ่ม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ ยังไม่ทันได้ตั้งตัว แน่ก็มา ฉันไม่กลัว ฆ่ากันแล้วก็เอาให้ตายฉันนั้นยอมให้เธอมาทำร้าย หัวใจของฉัน ยิ่งลองได้ทบทวนแต่ใจก็ยังหวนย้อนคืนที่เดิมพร้อมกัน เธอมาทำให้ละลายโดนสาปไปตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริ่ม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้ม เธอ ไม่ใช่แค่ฝันที่ฉันต้องตื่น แต่ฉันก็ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว เธออยู่ตรงนั้น อย่าเพียงแค่ฉันใกล้ห้ามใจจะไรไม่ได้สักที สุดท้ายเธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันเปลี่ยน เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ตึงตึงขอบคุณค่ะ เก่งมากทุกคนเก่งมากทุกคนร้องเพลงได้ก็เพลงนี้นะคะ ชื่อเพลงว่าโตริมของใครเอ่ยอนันตนนท์เขาไม่มาวันนี้เขาอยู่บ้าน <laughs> โอเคค่ะ ก็อ่ะเรามาพูดถึงงานนะคะ ก็ชื่องานว่า Praew Charity สองพันยี่สิบสาม อ่าทุกคนรู้ไหมว่าทุกคนมาที่เนี่ยทุกคนได้บุญด้วยนะ รู้เปล่า รู้อ่ะหมดละจบละจบ คือให้หนูมีความสุขเพราะว่าหนูก็จะส่งมอบความสุขให้กับทุกคนแล้วทุกคนก็ส่งมอบความสุขให้หนูเหมือนกันอ่าแล้วก็เห็นรอบๆไหมคะเขามีขายของก็ด้วย ไม่แน่ใจว่าขายหมดหรือยัง <laughs> เขาขายของกันด้วย ก็เงินที่ที่เขาแบบว่าซื้อเนี่ยก็จะเอาไปบริจาคด้วยนะคะ ทุกคนมีบุญได้บุญหนูก็จะได้บุญด้วยวันนี้ <laughs> โอเค วันนี้เรามากันสี่เพลงยาวๆเลยนะคะ เพลงต่อไปเนี่ย MOBYe อยากจะร้องให้กับแฟนๆที่อยู่ข้างหน้าของ MOBYe นะคะเอ้ยจะบอกเลยว่าสี่เพลงเนี่ยเป็นเพลงคลั่งรักหมดเลย แต่เพลงเนี้ยคลั่งรักสุดๆ แต่ก่อนจะคลั่งรักได้เนี่ยเราจะต้องต้องจีบใครบางคนก่อนใช่ไหมแหมมีเจ้าของหรือยังคะทุกคน งั้นขอจองได้ไหมคะ โอเครับชมเป็นต่อไปค่ะ ขอจองได้ไหมค่ะ ใครยิ้มสวยสุดยกมือ
เธอ กินอะไรจึงได้น่ารักขนาดนี้ ทำให้ยิ้มเธอดีต่อใจซะเหลือเกิน ก็เขินเลย เธอ ทำอะไรจึงได้ดูดีขนาดนี้ แค่เธอหันมาก็ใจชาแทบละลาย ไม่ไหวเลย หาทางไม่เจอ ลงเธอไปแล้วแล้วใจเธอยังว่างหรือเปล่า ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจยังไม่มีใครกับคนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจยังไม่มีใครก็จะใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง ทนไม่ไหวต้องขอจอง ใจดาดาจาดาจาดาดา ถ้ายังไม่มีเจ้าของก็ขอจองไว้ได้ไหมเธอน่ะเป็นวันเหรอจะไม่ฉันติดได้ไงอะห้ามมาห้ามมาห้ามไม่รู้ว่าเป็นอะไรไอจะมันไม่ดีงั้นขอไอจีเธอได้ไหม หาทางไม่เจอ ลงเธอไปแล้วแล้วใจเธอยังว่างหรือเปล่า ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจยังไม่มีใครกับคนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจยังไม่มีใครก็จะใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง ทนไม่ไหวต้องขอจอง ขอจอง ชาดาชาชาดาชาดาชา หาทางไม่เจอ ลงเธอไปแล้วแล้วใจเธอยังว่างหรือเปล่า พบกันขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจไม่มีใครกับคนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจยังไม่มีใครก็จะใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง ทนไม่ไหวต้องขอจอง ชาดาช จ้า จ้าจ้าจ้าก็เธอใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง ทนไม่ไหวต้องขอจอง
เย้ เขินเลยอะ ปกติจะมีแบบพี่ๆ backup ด้วยก็จะแบบเออเย้ยวเย้ยวกันได้ แต่ว่าอยู่คนเดียวก็จะเก่งๆนิดนึงแต่ว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาในวันนี้นะคะ รู้สึกดีใจมาก เพราะว่าไม่ได้เจอทุกคนประมาณ สอง เดือนแล้ว สอง เดือนแล้วใช่ก็ ตอนนี้ยังไม่มีเพลงนะคะ เพลงก็กำลังซุ่มซ้อมทำอยู่ ตอนนี้ก็อาจจะได้ฟังกันต้นปีหน้าเลยแบบ Happy Happy New Year เลยอะไรอย่างงี้ <laughs> ใช่ค่ะก็โอเค เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ก็ถ้าปล่อยเพลงออกมาแล้วก็ขอให้ทุกคนฟังกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ เก่งมาก เย้โอเคเรามาถึงเพลงสุดท้ายแล้วนะคะ <laughs> ติดเล่นติดเล่นตลอดเลยอะตัวเพลงต่อไปซึ้งนะมันเพลงคลั่งรักที่แบบซึ้งมากๆเพลงนี้อยากมอบให้ทุกคนเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเพลงรอยยิ้มของทุกวันค่ะ
วันเท่าๆที่มันท้อใจ เหนื่อยแค่ไหนแค่ฉันมีเธอก็ทนไว้ วันที่ใครก็ไม่เข้าใจ มีแค่เธอจับมือฉันไว้ก็ปลอดภัย เธอจะรู้ไหมว่ารักของเธอ มันมีค่าแค่ไหนสำหรับฉัน ถ้าเธอหายไป ตื่นมาทุกวัน ฉันคงไม่มีแรงเดินต่อไป เพราะมีเธอเป็นรอยยิ้ม ของทุกวัน แม้โลกมันจะโหดร้ายฉันไม่กลัวไม่รู้จะตอบแทนรักนี้ยังไง ทำสักเท่าไร ก็ไม่พอ แค่ขอสัญญาจะรักษารักนี้ยิ่งดี เรื่องร้ายๆที่มันเข้ามา แค่มองหน้าเธอก็ไม่หนักหนาสักเท่าไร เธอจะรู้ไหมว่ารักของเธอ นั้นมีค่าแค่ไหนสำหรับฉัน ถ้าเธอหายไปตื่นมาทุกวัน ฉันคงไม่มี แรงเดินต่อไป เพราะมีเธอเป็นรอยยิ้ม ของทุกวัน แม้โลกมันจะโหดร้ายฉันไม่กลัวไม่รู้จะตอบแทนรักนี้ยังไง ทำสักเท่า ไร ก็ไม่พอ แค่ขอสัญญาจะรักษารักนี้อย่างดี สุดท้าย แค่ขอสัญญา จะรักษารักนี้อย่างดี ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ MOBYe ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
น่ารัก
ะ
ะ
อ่ะ อยู่ตรงกลางได้เลย
ใช
สวัสดี
่
มีไฟไฟด้วย
ค่ะ
น้องโมบา
เย้ขอบคุณค่ะ
ย ต้นปีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้นปีมกราประมาณ
ก็เร็วๆนี้แล้วนะ
อุ้ยใช่เร็วมากค่ะใช่
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
พี่ก็ตื่นเต้นนะ
ถามคำตอบคำตื่นเต้นมากดีใจไม่อยากร้องเพลงออกมาแล้วแบบเพลงของตัวเองอะไรอย่าง
<laughs> อ๋
อ่
เงี้ยค่ะใช่
อ
าค่ะ
ใช่
กระซิบหน่อยได้ไหมตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว
อุ้ยประมาณอัลบั้มหนึ่งแล้วค่ะสาม สิบห้าเพลงเราเล่น
รอ
ไม่
ตกใจนะ
ติดตามรอติดตาม
จริงเอ่อจริงๆอาจจะปล่อยมากกว่าหนึ่งเพลงก็ลองติดตามกันดูค่ะใช่
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอติดตามเนาะ
อ่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้เรามางาน Praew Charity ก็จะเป็นเรื่องของการส่งพลังส่งกำลังใจแล้วก็ร่วมกันทำบุญอยากจะให้น้อง MOBYe แชร์วิธีการให้กำลังใจตัวเอง
เออคำถามนี้ดีให้กำลังใจตัวเองยังไงก่อนจะให้กำลังใจคนอื่น
อ่า ค่ะ
อ๋อก็จะทำให้ตัวของเราเองเนี่ยมีความสุขมากที่สุดค่ะแบบว่าไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรแบบนี้ฉันหนูชอบช้อปปิ้งค่ะ
อืม อืม โอ้ น้องครับหลายบูธมากเลยนะวันนี้
เมื่อกี้หนูร้องเพลงอยู่ตาหนูมองไปที่ร้านแล้วแบบอืมขอ
นี
น้อง
่
จองได้ไหม
ขายของเก่งมากเลยฮะโมบาย
<laughs> ขอจองได้ไหมแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็รู้สึกดีใจมากๆอะไร
อ่า
<laughs> งงแล้วตอนนี้
ก็คือ ก็คือทำสิ่งที่ตัวเองมีความสุข
ใช่ก็จะมีความสุข
เป็นการให้กำลังใจตัวเอง
ใช่ค่ะพอเรามีความสุขแล้วเราก็สามารถส่งต่อความสุขให้กับทุกคนได้
จ้าปีนี้ปีแรกปะที่MOBYeมาร่วมงานกับแพรว
ค่ะ
โอ้จริงๆเคย หลายครั้งแล้วค่ะแต่ว่าการร้องเพลงครั้งแรกคนเดียวครั้งครั้งแรกเลยใช่
อ่า อ่า อ่างั้นให้พูดถึงแพรวหน่อยนะครับเชิญครับ
ค่ะ โอ้ก็ต้องขอขอบคุณทางแพรมากๆนะคะที่ให้หนูได้มาอยู่บนเวทีนี้บ่อยมากเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยนะทำให้ทุกๆคนที่เขารักหนูแล้วก็หนูรักเขาเนี่ยได้มาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้ากันในวันนี้ค่ะใช่ก็รู้สึกดีใจขอบคุณมากค่ะแล้วก็จัดกิจกรรมเยี่ยมมากทุกคนน่ารักมากขอบคุณครับ
ครับ เอากรี๊ดอีกครั้งดังๆให้กับMOBYeหน่อยครับ ขอบคุณมากครับน้อง MoBYe ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ครับผมอ่ะ